ฮัลโหล ทำงานอยู่ว่าไง
โชค ก็คือพนักงานออฟฟิศทั่วไปนี่แหละ แต่ชีวิตของคนเรา มันก็มักจะมีเรื่องที่ทำให้ชีวิตได้เปลี่ยนไป
ไม่เป็นไรนะไหม
เขากำลังมองหาวิธีที่จะต่อสู้กับเรื่องร้ายๆนี้ หนึ่งในวิธีที่จะทำให้เขาทั้งสองคนเดินหน้าต่อสู้กับเรื่องแบบนี้ต่อไปได้ก็คือ การมองหาโอกาส
ใจมากเลยครับ
และนี่คือของขวัญที่โชคมอบให้กับไหม โชคมองว่ารถคันนี้คือความสุขที่เขาจะมอบให้กับเธอ
ชอบไหม
When you're lost in space with a smile upside down on your
รถคันนี้คือทุกอย่างสำหรับเขาทั้งสองคน
and you're all alone and lonely,
มันมี ทั้งเรื่องแห่งความสุข
hiding your head in disgrace.
ความทุกข์
ไหวไหมไหม เดี๋ยวลงไปซื้อน้ำให้นะ แป๊บนึงนะไหม
และความทรมาน
ฮัลโหล
ผลออกมาแล้วนะ
แล้วหมอว่าไงบ้างอะ
หมอบอกว่าเราเป็นเนื้องอกในสมองอะ
ไหมน้ำมาแล้วไหม ไหม ไหม ไหมนี่ไหมไหม ไหม ไหม ไหม
ต่อจากนี้เราคงทำอาหารให้เธอไม่ได้แล้วอะ
ไม่เป็นไรนะไหม ต่อไปนี้จะดูแลเธอเอง
ไปแฟชั่นได้ไหมคะ
ไปครับ เดี๋ยวรบกวนนั่งด้านหลังนะครับ ครับผม
โชค เขาเพิ่งมาขับรถรับส่งผู้โดยสารแบบนี้ได้ไม่นานเอง
ขับเร็วนิดนึงนะครับ
ชีวิตของคนเรานั้นมันมักจะมีที่อยู่ที่หนึ่งที่รวมทุกความทรงจำเอาไว้ แต่ที่แห่งความสุขของโชคนั้นได้ถูกบันทึกไว้ในรถคันนี้